ร้อนมาก หลังจากซักแล้วเราก็มาตากนะจ๊ะทุกคน เฮ้ย สบายดีจ้าทุกคน <laughs> ปีใหม่แล้ว แต่เครื่องเรายังไม่ซักเลย นี่เต็มกระต่าเนาะทุกคน มื้อนี้เราสิไปซักเคิง ไปซักเคิง ไปซักยูเฮินพี่น้องเนาะทุกคน เพราะว่ายูเฮินเนี่ยตู้ซักผ้าตายตายแต่โดนแล้วก็เลยไปขอซักน้ำเขาเจ้าเนาะเขาเจ้ามีตู้ซักผ้าก็เลยไปขอซักน้ำเขา ซักบ่ไหวได้ซักมือค่ะทุกคนมันอืมกระต่ายมันโมเมนต์น้อยๆเดี๋ยวยังให้เบิ่ง อู้นี่ คือแบบว่ามันเยอะมากมันหลายแห่งหลายจนว่าเต็มกระต่าเลยก็เลยว่าสิไปขอซักน้ำเขาซักบ่ไหวซักมือบ่ไหว ไปกันเลยจ้ะวันนี้เราจะไปซักผ้ากันจ้ะ แค่เห็น เห็นกระต่าก็ยังยากแล้วนี่แบะไปก่อน มันทุกวันเอลเธอได้ทำไมได้ขึ้นสวรรค์สันใด ทุกคนนี่ หนักมากกระตามันโบแม่นน้อยๆด้วยกระตาใหญ่กว่า ใหญ่กว่าคนโทรทบเนาะ ชิบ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  หนัก กำเป็นมัดมัดแน่นอน เคิงแล้วก็นี่ตู้ซักผ้า ตู้ซักผ้าบ่ได้เยอะไปเลยเนาะนี่ เรามาซักเฮือนโมเมนต์เฮือนคอยเลยทุกคน มาซักเฮือนพี่น้องเนาะ เขามีตู้ซักผ้าเราก็เลยได้หามมาเลย เฮ้ยมีอะไรมีอะไรอยู่ในถุง จะเอ๋อุ้ยมีเงินด้วย น้ำเต็มน้ำเต็ม จกถุงเมื่อกี้ได้เงินไปทุกคน มีเงินเท่าเลยยิงถุงนี้ สาวพัน มีเงินสาวพันกีบเนาะ เดี๋ยวเซิร์ฟแฟบปั่นก่อน แฟบก็คือเฮาเอามาแต่เฮิรนเด้อทุกคนเอาแฟบมาแต่เฮิรนเองเนาะ เอาแฟบเจ้าของ หมดแล้วบ่เด้พอได้ลงท้ายถุงนั่น แยกเครื่อง แยกประเภทเครื่องค่ะ ไปโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ ตอนนี้กระทาเคิงปั่นอยู่เนาะทุกคน ถ้าให้มันปั่นแล้วก่อน เดี๋ยวสิพาชมวิวบรรยากาศห้อมๆนี่เนาะ เพราะว่าโลกใบนี้มันสิเป็นวังเวิร์นทุกคนตอนนี้มันสิเป็นแบบบ่อนที่สูงที่สุดของบ้านเนาะอัน ระหว่างบ้านอันระหว่างวังเวิร์นทางลงเซ่หั้นนะบ่อนนี้สิสูงที่สุดเนาะทุกคน ตอนเฮิรนค่อยเนี่ยมันสิต่ำถ้าน้ำเข้าก็เข้าทั้งเฮิรนค่อยพุ่นละอันเวลายามฝนก็ทุกคนแต่ว่าบ่อนนี้นะมันสิสูงหั้นนะเดี๋ยวสิพาชม บรรยากาศรอบๆเนาะ ทุกคน บรรยากาศรอบๆเนาะแถวนี้อะ แถวนี้มันสิเป็นจุดสูง ระหว่าง ระหว่างลงเซ่หั้นนะทางแบบทางลงเซ่แล้วก็มันสิมีวังเวิร์นหั้นนะทุกคนวันนี้นะมันสิสูง ว้ายเขาปัดไหม <laughs> เขาปัดไหมเสียงซักสติน นี่ ถ้าเราพูดสิเป็นเซ่แล้วก็นี่นะสิเป็นวังเวิร์นวังเวิร์นนี่ก็ทันได้โกนทุกคนโกนป่าเดี๋ยวสิทายเขาเบิ่งนี่ ทางนี้มันสิสูงแต่ว่าดอนเฮิร์นค่อยน่ะต่ำ บ่อนนี้มันสีแบบว่าดอกไม้หลายทุกคนเฮิร์นหลังนี้เขาสิปลูกดอกไม้หลายนี่อย่างเส้นอันใบอันนี้ก็เนาะปลูกประดับเฮิร์นค่ะนะ สวยงามมากเลย สวยนะทุกคนนะ ต้น ต้นไม้ประดับเฮิร์นเนาะนี่ มีหลายเขาปลูกอยู่เฮิร์นนี้นะ ปลูกเยอะมากเลย อ้า มาแล้วอ้าก็ ปฏิโท เป็ดนี่เนาะ ตากินชิบบ่นี่นะจิ
ฮัลโหล ไอ้เพอ
ระหว่างที่ทาตู้ซักผ้าซักแล้วก็ได้มาเฮิร์นนะทุกคนมาเอาน้ำยานี่มาเอาน้ำยาใส่ ผ้าประพนุ่มมากับเป็ดกระตอดแข้งตอดขาเนาะเมื่อกี้นี่เป็ดตอดแข้ง นี่ทุกคนตอนนี้เราก็ซักเครื่องแล้วเรียบร้อยเนาะ คือเอามาแบบนี้เลยตอนไปแบะกระตาตอนมาแบะเขิง ร้อนมาก หลังจากซักแล้วเราก็มาตากนะจ๊ะทุกคน ตากอยู่ อยู่ทางเฮิน แต่อยู่หลุมยังเขารัก ตากเครื่อง เดี๋ยวเขาจะลักเราเลยไม่ตากอยู่ลุ่มนะทุกคนเราเลยตากอยู่เทิงเฮิน เครื่องติ๊กนา ทุกคนคือถ้วยแล้วก็เต็มหมดแล้วนะคะ หลังจากที่ว่าเฮาอัน ตะเคิงพอแล้วจะมาล้างถ้วยเนาะทุกคน เพราะว่าถ้วยเต็มหมด เดี๋ยวจัดการให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคนค่ะ โอ๊ยไม่ได้ตั้งใจเด้อทุกคนมันหลุดมือเพราะว่ามันมืด ตอนนี้เฮาล้างถ้วยแล้วแล้วทุกคนนี่ กระตามเลยเดี๋ยว เอ้ยบ่แม่นล้างเฮาอันนั้นแล้วเฮายังบ่ทันได้ล้างเลย เอ้ย ฝนตกแล้ว ตอนนี้เฮาสิมา ดังไฟนึ่งข้าวนะทุกคน เพราะว่าค่ำแล้ว นึ่งข้าวเหนียว นี่ทุกคนตอนนี้นะมันยังมีก่อมันอยู่เนาะก็เลยใส่เสื้อถ่านเอาไม่รู้ว่าติดหรือเปล่านะ เดี๋ยวเอาถ่านเสื้อบางทีมันติดเนาะ
หน้าแน่นี่ลายแน่เจ้า
ทำไมแฟมเซ่สิเด้อ
ไอ้ลุงห่านนะโอ้ย ลุงห่านมันนะ
มันอันนั้น มันเอายากปะนะ
มันก็
เคาะก็ไม่ได้ ขันมันออกก็พาไปหาย
น่ะนี่ก็ได้ลายแน่เจ้า ยงไปเบิ้งยังมันโอ้ว้า โอ้น่าตื่น
ไหลคู่แม่
อืม
ถูกหมดแล้วเนาะ เอาละคู่ มีมี่เอาแล้วนี่ เนี่ยเรามีกับคู่ใหญ่อะ นึ่งข้าวเหนียว อันนี้ก็คือข้าวหมานะทุกคน มา มาข้าวหลายชั่วโมงแล้วดอกนี่ก็ แล้วก็เฮาก็มาจกข้าวเย็นซะด้วยทุกคนเนี่ย อันนี้ก็คือข้าวเย็นเนาะ จกชะนี เหนียวเหนียวข้าวกะ คนลาวกินข้าวเหนียว เขานิยมกินข้าวเหนียวเลยทุกคนคนลาวนะ ส่วนหลาย จำจำพวกส่วนหลาย ส่วนหลายสิกินข้าวเหนียว ค้างหวดเข่าขึ้นแล้วนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวจกข้าวเย็นข้าวเย็นจกเสื้อหมดแล้วตอนนี้ ตอนนี้การนึ่งข้าวเพื่อแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน ยังเหลือแต่ถ้าให้มันสุกบาดเดียวเนาะเพราะว่าข้าวนี่นะบ่ได้สลิก เพราะว่ามันเป็นโหดอันนี้นะ มันสิโหดมันสิมีสองโหดโหดสลิกกับอีกแบบหนึ่งอันนี้มันมันบ่ได้สลิกเลยทุกคนถ้าแต่สุกอย่างเดียวแล้วก็สวายเนาะ ตอนนี้ข้าวเฮาสุกแล้วนะทุกคน นี่อันนี้ก็คืออันอันสวายข้าว อันสวายข้าวเฮาเนาะ นี่หืม ควันควันเข้า บ่เห็นอีหยังเลย มีแต่ควันกับควัน อึบ อื้อหือ ควันขโมงโฉงเฉง ไปล้างมือแป๊บนึง ว้าว แดดส่องหน้าทุกคน ควันเขา หิวข้าว ฮ้อน อย่าไปกินกับคน กินกับมันเซรี ซื้อจังอ่ะ ฮ้อน กินข้าวแล้ว ควัน ควันควันควัน ฮ้อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมือดิ ข้าวร้อนก็แซ่บ ทุกคนสำหรับคลิปนี้กะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมจนจบคลิปเนาะขอบใจหลายๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า